มีคำเตือนขึ้นมา <laughs> เหมือนเกมที่แล้วที่เล่นเลยครับว่าสิ่งที่ทำในเกมนี้อย่าไปทำกับหมาที่บ้านนะและเกิดสุนัขป่วยให้พาไปรักษาโดยเร็วไวอ๋อโอเคครับอย่า search Google ครับอย่าคิดว่ารู้แน่จริงไงก็แล้วแต่และนี่คือ Animal Shelter นะครับทุกคนกูอ่านอยู่เนาะเกมนี้ผมไปเจอมาใน Steam นะครับเหมือนมันจะปล่อย demo มาพอดีนะครับเกมนี้พูดถึงเรานะครับผมที่เป็นคนคนหนึ่งที่ทำการเปิดเหมือนกับศูนย์พักเลี้ยงนะครับผมสุนัขจรจัดหรือว่าแมวจรจัดหรือว่าสัตว์เลี้ยงจรจัดนะครับผมอาจจะใช้คำไม่ถูกต้องนะครับเพราะผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องขององค์กรการกุศลตรงนี้เท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่าแก่นหลักๆคือรับหมาที่ป่วยหรือหมาจรจัดที่ไม่สบายมาเลี้ยงมารักษาแล้วก็ส่งต่อนะครับผมให้กับคนที่พร้อมนะครับก็หวังว่าตัวเกมจะ work นะครับสตาร์ทเข้าไปทำไมกดสตาร์ทไม่ติด <laughs> โอเคเราจะช่วยอะไรดีระหว่างหมากับแมวนะครับซึ่งมันจะมีระดับความยากง่ายแตกต่างกันไปนะครับน่าจะหมานะครับผมค่อนข้างรักหมาแมวไม่ใช่ไม่รักนะครับแต่ว่าผมรักน้ำตาลที่สุดนะครับหลักๆนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Animal Shelter นี่เป็น demo สิ่งที่จะทำได้นะครับคือการรักษาสัตว์เล่นกับสัตว์อาบน้ำสัตว์ซื้อของเราก็หาบ้านดีๆให้กับเขาอ่าไม่ยากนะครับต่อไปภารกิจที่เข้ามานะครับให้ทำการเดินนะครับผมไปตรงจุดลูกศรตรงนั้นนะครับก็ไม่แย่ก็ไม่แย่เชียเอ้ยอันนี้นะครับผมเป็นจุดที่สามารถปล่อยหมาปล่อยแมวนะครับมาเดินเล่นกันได้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ทำการปิดไปซะต่อไปสัตว์เลี้ยงของเรา ชื่อว่าอะไรวะน่ะอาซอนะครับผมความน่าเลี้ยงนะครับผมแปดสิบเอ็ดนะครับหิวน้ำกระหายน้ำปวดท้องสนุกสนานสะอาดสุขภาพความสามารถพิเศษนะครับเป็นสุนัขที่ตะกะนะครับหิวตลอดเวลาอ๋อมันมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็น perk เฉพาะตัวเนาะโอเคตรงนี้นะครับผมเหมือนจะเป็นกรงนะครับผมสำหรับแยกสัตว์นะครับผมเป็นตัวตัวไปนะครับให้พวกเขามีพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมใช้เวลากับตัวเองสวัสดีแกชื่อว่าอ่า เอเซอร์เอเซอร์ come on เอเซอร์เราสามารถที่จะ pet pet ได้เหรอครับอย่างนี้ อ๋อ pet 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 สิจ๊ะ อ๋อ ระบบ pet pet แบบนี้นะครับคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็มีมือ เหมือนเกมโปที่เคยเล่นมาหลายปีก่อนเลยไอ้มือแบบนี้เนี่ยไม่เป็นไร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 มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีโอเคครับหลักๆก็คือเราทำการลูบๆตัวไปอย่างนี้นะครับน้องจะแสดงความน่ารักออกมางั้นก็แล้วแต่เราทำการอุ้มน้องนะครับโดยการคลิกขวาใช่ไหมครับจะเป็นการอุ้มขึ้นมาแบบนี้อ๋อ โอเคครับต่อไปต้องพาน้องไปอาบน้ำนะครับโอ้น่ารักดีอุ้มน้องไปในห้องอาบน้ำใช่ไหมครับกด shift spin ได้โอเค ห้องอาบน้ำนะครับผม water washing อ๋อมีถังขยะตรงนี้นะครับเอาน้องมาทิ้งได้ปะอ๋อถ้าเกิดจะทิ้งขึ้นสีแดงก็ห้ามทิ้งไม่ได้อ๋อมันรู้ว่าตัวเกมมันรู้ว่าไม่ไม่ถูกที่ถูกทาง โอ้ ระบบพื้นที่ transition ถือว่าลื่นไหลนะครับเนี่ยไม่ใช่แบบตอนเข้าห้องก็ต้องโหลดโหลดซีนใหม่ต่อไปพาน้องมาในโซนอาบน้ำสินะวางน้องไว้แบบนี้ โอเค ต่อไปต้องทำการหยิบฟองน้ำแบบหนึ่งเอเซอร์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินชนลูก ฟองน้ำโอเค pick up นับหนึ่ง washing station นะครับ หรือว่าสถานีอาบน้ำนะครับ ให้เราทำการเอาฟองน้ำนะครับผมถูๆขัดๆนะครับ น้องเขาทำความสะอาดขนนะครับ ต่อไปนะครับผมให้เอาสายฉีดน้ำนะครับผมมาฉีดเพื่อทำการล้างแชมพูออก ต่อไปก็เอาไดร์เป่าผมนะครับผมมาเป่านะครับให้น้องตัวขนแห้งนะครับไม่เป็นหวัด ต่อไปเขาบอกว่าให้เราหยิบฟองน้ำอะไรต่อแล้วแล้วผมผมจะวางจะหยิบแชมพูยังไงอะหยิบแชมพูเอาแชมพูลงน้องใช่ป่ะอย่างนี้ อ่าลงแชมพูไปบนหัวแบบนี้ เมื่อน้องสะอาดปุ๊บ ต่อไปฉันก็หยิบฟองน้ำมาขัดน้องแบบนี้ ขัดขัดขัดอู้อู้สีออกเยอะเลยอะ อ๋อนี่เป็นสีที่แท้จริงเหรอ โอเค สะอาดเรียบร้อยขอเปลี่ยนเหลี่ยมบ้างดีกว่า ผมเคล้าใช่ไหมอ๋อขัดตรงฝั่งนี้ด้วย ขัดตรงฝั่งนี้ด้วยอ่าสะอาดสะอาดสะอาดขัดหัวขัดหน้าขัดหัวขัดหน้าอ่ะล้างตูดหน่อยล้างตูดหน่อยจึ๊บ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 วิธีการล้างชี้ไปแล้วพ่นแบบนี้อ่าน้องเริ่มสะอาดแล้วครับ น้องเริ่มสะอาดแล้ว โอ้ยตัวเกมไม่แย่นะครับเนี่ยถือว่าไม่แย่เลยนะ ขาดอีกนิดหน่อยเป็นอันใช้ได้ ต่อไปนะครับ วางสายยางลงไปเป็นแบบเอ่อ วางสายยางยังไงวะเนี่ยเอาปล่อยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปใช้ไดร์เป่าผมนะครับผมเป็นแบบนี้ทำการเป่าให้น้องอ่าเป่า อ๋อตัวน้องกระด่างอยู่แล้วอ๋อก็เป็นแบบนี้เป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีตรงนี้อยู่ตรงหัวด้วยอ่าแห้งเรียบร้อยปุ๊บเราควรจะต้องให้สัตว์นะครับหนึ่งตัวต่อกรงหนึ่งกรงนะครับอย่าให้ไปอยู่แออัดนะครับผมเบียดเสียดกันตามที่เขาว่าไว้นะครับวางปุ๊บแล้วก็อุ้มไปเอเซอร์ไปเที่ยวกันเครื่องเครื่องซักผ้าไป <laughs> ไปหมุนเล่นข้างในนั้นปะปะปะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกันโอเคมาเอเซอร์นายควรจะหยุดนะครับผมการทำตัวนิ่งๆสักทีแล้วก็เข้าไปอยู่ในนี้ซะ โอเค แล้วก็ปิดชับ เหมือนกับสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆ สัตว์เลี้ยงทั้งหมาและแมวต้องการดื่มแล้วก็ต้องการกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการเติมอาหารและน้ำให้เขาไปทำการช้อปปิ้งที่คอมพิวเตอร์ซะ จัดไปนะครับ กด F เพื่อ continue ว่าแต่ไอหมาสีขาวนั้นมาสั่งฉันได้ยังไง แกไม่ใช่น้ำตาลอย่ามาสั่งฉัน ได้เวลาไปหาอาหารและน้ำใช่ไหม ไอ้ตรงจุดนี้คือ H เหรอ ว่าฮอมีลงด้วยจุด H นี่คืออะไรอ่ะ วิถ้าฮอลงจะโคตรเข้มเลยนะ เขาเรียกว่าเอาฮอมาส่งหมา มันจะเข้มเกินไปแล้ว ในขณะที่เราต้องเดินเล่น ฮอมันดันทำอะไรได้เฮ้ยคุณเลี้ยวผิดปะเนี่ย อ๋อ ทุกที่ที่มีคอมเข้าได้หมดเลย เข้าไปตรงนี้ เอ้ยทำไมวอลเปเปอร์น่ารักจัง วอลเปเปอร์ตูดหมา ต่อไปเขาบอกว่าเราทำการซื้ออาหารสัตว์ใช่ไหมครับ เป็น food kit ตรงนี้ อาหารหมา อู้กล่องละร้อยเลยเหรอร้อยเหรียญก็สามพันโอเค add to cart ไปนับหนึ่ง ต่อไปเออน้ำนะครับ อู้ละร้อย ร้อยเลยเหรอ อุ้ยแพงแพงอยู่นะ น้ำน้ำเชี่ยอะไรแพงจังเลย เอาน้ำก๊อกกินไม่ได้ด้วย เรายังกินน้ำก๊อกใส่เครื่องกรองน้ำอยู่เลย <laughs> งั้นก็แล้วแต่นะครับเขาให้เราทำการซื้ออะไรนะ อาหารนะครับ โอเค แล้วก็น้ำขวด แล้วก็ทำการ make order แบบนี้ไปใช่ไหมนะ เรามีเงินอยู่ หมื่น เหรียญนะครับ ใช้ไป สองร้อยสิบห้า accept ไปจำไว้ให้ดีจะมีไอเทมหลายชนิดอยู่ในเกมนี้นะ แต่ว่าคุณจะถือของได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เกิดคุณจะทำการหยิบของขึ้นมาให้กด Tab เพื่อเปิด inventory แล้วก็ทำการเลือกใช้ซะ ถ้าเกิดจะไม่ใช้ทำการกดที่ขวาในการ drop ของลงมา จัดไปนะจะหมาสีขาว โอเค อย่างอื่นครบถ้วน จะมีคนแอบมาเข้าเว็บเราไหมเนี่ย <laughs> กด P เข้าไปในเบราว์เซอร์นี่งานหยาบไปนะ มันจะเจอกับแบบไอ้นี่ครับเว็บสวดมนต์ ล้ำศาสตร์โลจิสติกบ้านกูกำหมัดแล้วเนี่ย <laughs> Inventory นะครับ เปิดขึ้นมามีอาหารหมาหนึ่งอย่างกด Tab แล้วก็ทำการเปิดขึ้นมาน้ำเวลาจะใช้ก็คือกด Tab ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็หยิบไปที่อาหารแบบนี้ จุดให้อาหารลากคนนี้เทใส่ จ้า ต่อไปน้ำ โอเค แม่งกินดีกว่ากูอีก <laughs> เต็มที่ไปเลย สุดยอดไปเลย เยี่ยม อยู่ดีกินดีใช้ได้ อ่ะปิดไปซะ เอาแม่งตีหน้าตัวเองอีก เราสามารถที่จะเอาบอลนะครับผมมาเล่นกับเขาได้ take the ball นะครับ บอลเหรอ pick up แบบนี้ เล่นกับสัตว์หมาจะปาบอลแมวจะเป็นยิงเลเซอร์เฮ้ยยิงเลเซอร์ได้เหรอ เพิ่งเคยเห็นเกมที่ยิงเลเซอร์กับแมวได้ ใหม่นะครับ อันนี้ใหม่นะ ปกติไม่เคยเห็นนะครับ เรื่องยิงเลเซอร์เนี่ย ว่าแต่หมาใช่ไหมให้จะปาบอลยังไง แกอยากเล่นละสิเอเซอร์ แกอยากเล่นละสิ เห็นบอลในมือฉันไหมแล้วจะจะปายังไงวะ เฮ้ยหมาน้อย อ๋อ ต้องทำการถือบอลแล้วก็กด play น้องจะวิ่งตาม อ๋อ เข้าใจแล้ว ดีใจด้วย ตอนนี้สุนัขของคุณพร้อมที่จะถูกรับเลี้ยงแล้วนะครับ คุณต้องทำการยิงโฆษณาขึ้นไปนะครับผมใน Facebook แต่อันดับแรกสุดคุณต้องทำการถ่ายภาพหมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้มีภาพไปลงโฆษณาอุ้ยเป็นระบบเป็นระเบียบ และอุ้ยน่ารัก <laughs> อ๋อ เราต้องทำการอย่างนี้ เล่นกับน้อง พอน้องมาปุ๊บ เราก็ทำการเล็งและปา น่ารัก จริงๆ โอ้มาแล้ว สุดยอดไปเลย ต่อไปว่าแต่ใจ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 เย็นนะ อ๋อ ต้องทำการซื้อกล้องถ่ายภาพมาก่อน ใจเย็นๆนะลูกนะ ทำการซื้อกล้องถ่ายภาพก่อนสินะ โอเค ต่อไปถึงคอมพิวเตอร์ปุ๊บ เข้าไปตรงนี้ดีจากตูดของหมานวล เราต้องทำการซื้อกล้องถ่ายภาพน่าจะเป็นออเตอร์นะครับผมคาเมล่าตัวละ แปดร้อย add to cart เป็นนับหนึ่งอย่างอื่นมีอีกไหมตกแต่งของเล่นอาหารต้องรอจนกว่าจะมีตัวเกมเต็มนะครับ แต่โดยรวมถือว่าดูดีมากๆ info ต่างๆที่จะทำการดูเอเซอร์นะครับ ทุกอย่างดูดีมากๆ ยังไม่ได้ทำการลงโฆษณานะครับ ยืนยันออเดอร์เป็นแบบนี้ถูกต้อง ดีจ้า โอเค กล้องมาแล้วครับ เรียบร้อยหยิบกล้องขึ้นมานับหนึ่งถูกต้อง taking photo อ๋อ เป็นกล้องโพลารอยด์เลยเหรอ หลักๆนะครับผมให้ทำการเข้าไปหาหมาน้อยของเรานะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บก็ทำการเล็งและยิง สวัสดีเอเซอร์ โอ้ยมุมมุมนี้สวย มุมนี้สวย อุ้ยสวย เล็ง ยิง โอเค ขออีกเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมนี้ขอหน้าตรงหน้าตรงทำบัตรประชาชนนะลูกนะ สวย ขออีกภาพหนึ่งขออีกภาพหนึ่งมันเป็นโพลารอยด์นะครับเนี่ยเห็นไหมยิงแล้วมันจะได้ถ่ายภาพออกมาเลยใจเย็นนะลูกนะ ขอท่าเดินสง่าสง่าหน่อยลูกสวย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 หันมามองกล้องเยี่ยมเลย สุดยอด ขอขอขอเหลี่ยมนี้ด้วย ถูกต้อง ทางนี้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 นี่มองกล้องมองกล้องมองกล้องชีสชีสชีสลูกชีสไม่ชีสก็ได้ไม่เป็นไรเอ่อ zoom in ภาพมืด <laughs> ถ่ายยังไงภาพมืดปั๊บนะ drop ไปก่อนดิ ภาพไหนสวยภาพไหนสวย ภาพนี้ป่ะ <laughs> อ๋อ อ๋อ มันขึ้นอยู่กับจุดตกกระทบของแสง อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ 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 under expose โอเค อ่า ขอคัดภาพก่อน เอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ น้องนั่งน่ารักนะครับ แล้วก็มุมเฉียงเฉียงเล็กน้อยนะครับ ให้เราทำการเอาภาพไปสแกนนะครับผม อ๋อ แล้วก็ปริ้นเข้าคอมพิวเตอร์ เรายังต้องถ่ายภาพนะครับผม เป็นแบบกระดาษนะครับ แล้วสแกนเข้าไปในขณะที่ระบบขนส่งใช้โดรนหมดแล้ว จริงๆปกติถ่ายภาพมันเข้าคอมแบบ เขาเรียกเหมือนกับส่งบลูทูธส่ง Wi-Fi เข้าไปอัพขึ้น Google Drive ก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เขาอาจจะชอบแบบนี้นะครับ จะได้มีภาพเก็บไว้นะครับผม เป็นภาพตัวจริง กูสแกนไหนๆนะ เลี้ยวมา สแกนเนอร์อยู่ตรงนี้นะครับ สแกนภาพหมาเข้าไป สแกนปุ๊บได้ภาพจริงเก็บไว้ ไปที่คอมพิวเตอร์ Animal in Shelter More Info Find New Home Upload Photo อันนี้ อ่า แล้วก็ select โอเค เป็นหมาชื่อเอเซอร์ เอ่อ สุขภาพดี character ยังไม่มีการระบุว่าเป็นหมายังไง สำหรับใครก็ตามที่อยากรับเลี้ยงน้องหมาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแล้วก็ความกระปรี้กระเปร่า แล้วก็น้องน่ารักน้องมีเสน่ห์ ใครก็ตามชอบขนนุ่มฟูของน้อง แล้วก็น้องชอบเล่นบอลนุ่มนิ่มมากๆด้วยนะ โอเค เรียบร้อยครับ อีเมลตอบกลับมาปุ๊บจากจอแดนเอชสวัสดีชื่อของฉันชื่อว่าจอแดนเอชฉันเห็นโฆษณาของคุณเกี่ยวกับเจ้าหมาเอเซอร์น่ะ ผมต้องการสัตว์เลี้ยงที่มีความสุขและสุขภาพดี ผมไม่ต้องการสัตว์เลี้ยงที่ดุร้าย ผมหวังว่าลักษณะของสุนัขที่คุณเลี้ยงไว้น่าจะตรงกับความต้องการของผมนะ ดีเยี่ยมครับ answer ไป ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะ โปรดมาหาเราที่ shelter นะ เพื่อมารับสัตว์กลับไป ต่อไปนะครับผมให้ทำการคลิกขวาที่น้องหมานะครับผมแล้วก็อุ้มน้องหมานะครับมาขึ้นที่รถ รอจนกว่ารถจะออกไป ง่ายๆงั้นเลยเหรอ ไม่คิดจะเข้ามาดูหน่อยเหรอ คือแบบส่งกันเป็นองค์การค้าหมาเลยเหรอ จะมาเอาหมาผมไปอะคุณเป็นใครอะครับ มองไม่เห็น หน้าดำๆเหมือนผู้ร้ายในโคนันเลย คุณน่าจะลงมาแบบพูดคุยกันนิดนึงนะครับ อุตส่าห์เลี้ยงน้องมาอย่างดีเลยครับ ได้เวลาส่งมอบนะครับน้องเอเซอร์นะครับ ไปส่งเขาที่รถให้เรียบร้อย เธอคิดถึงแล้วกันนะ จริงจังน้องต้องไปแล้วเหรอ อยู่แค่แป๊บเดียวเองอะ น้องเข้าไปปุ๊บปิดประตูส่งมอบค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้นยี่สิบห้า ยืนให้ห่างจากรถ เจ็บปวด สุนัขมีความสุขใช่แล้วครับ น้องไปอยู่กับบ้านหลังใหม่นะครับ เออ อะไม่แค่นี้เองเหรอ เฮ้ยกำลังสนุกเลย อย่าเพิ่งรีบจบดิยังสนุกอยู่เลย ขอเล่นอีกรอบกับแมว ขอเล่นอีกรอบกับแมว มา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 เดี๋ยวรอบนี้ speedrun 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 ครับ Come on แมวเหมียว เฮ้ยแมวเหมียวที่นี่น่ารักนะครับเพราะน้องมีการใส่เหมือนกับปลอกคอถึงหลังเลยครับ สวัสดีจ้าน้องเอ่อ หิวข้าวหิวน้ำแต่ว่าตัวไม่สกปรกแฮะ น้องชื่อว่าคิตตี้ครับคิตตี้น่ารักจริงๆอ๋อ วันนี้อุ้มอุ้มแบบเหมือนเหมือนจับตรงคอเลยนะครับเนี่ยอุ้ยน้องน้องไม่นิ่งเท่าไหร่ฮะมีกระบะทรายและ detail ของแมวนะครับถึงจะเป็นที่เปิดแต่ก็ต้องมีหลังคาแล้วก็ทำการกันไว้นะครับเพราะแมวหนีออกได้โอเค วางน้องลงแบบนี้ โอเค ต้องพาน้องไปที่คลินิกเหรอเอาน้องเป็นไรอ่ะเจ็บอ่ะชื่อคิตตี้ด้วยแพทแพทก่อนแล้วกันลูบๆอ่ะเกาหางเกาหางเกาหางอุ้ยน้องหยีตาด้วยอ่ะนี่นี่นี่หยีตาหยีตาหยีตาเกาหางเกาหางเกาพุงเกาพุงเกาใต้คอเกาใต้คอเกาใต้คอโอเคต้องพาน้องไปที่ห้องรักษานะครับเพราะน้องน่าจะบาดเจ็บอยู่ละมั้งดีจ้ามาถึงเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยน้องคิตตี้ว่าง ขึ้นเขียงต่อไปต้องทำการใช้แหนบนะครับผมหยิบแหนบมาตรงนี้สินะ pick up ขึ้นมาปุ๊บอ๋อเห็บมีเห็บมีหมัดเกาะน้องอยู่อ๋อเข้าใจแล้วนี่คือทำการเออดึงเอาปรสิตออกนะครับอ๋อเป็นแบบนี้ดึงออกตรงๆต่อไปนะครับผม syringe นะครับผมใช้ในการฉีดสัตว์นะครับผมฉีดยาอ่ะฮะต่อไปนะครับผม eye drop เหรอครับหรือว่ายาหยอดตาโอ้แมวต้องหยอดตาด้วยเหรอเพิ่งรู้ ointment เหรอครับอือฮึใช้ในการทาผิวบำรุงผิวอ๋อเวลาเป็นแผลมาการรักษาเข้าท่าต่อไปภารกิจง่ายๆนะครับดึงเห็บนะครับออกมาจากน้องอันเราก็นึกว่าแบบอะไรเห็บเห็บตัวเบ้อเร่อเลย ดึงออกมันแบบนี้อุ้ยตัวอย่างใหญ่เลยเออตัวใหญ่มากเลยหน้าบี้ให้เลือดกระเด็นจริงต่อไปวางเห็บไว้ในกระปุกนี้เหรอ แมะ ปกติถ้าเกิดพี่เจอพี่จะเอาไฟแช็กไปจุดให้มันระเบิดนะ <laughs> ได้เวลากลับกรงนะจ๊ะเป็นแบบนั้นนะปิดประตูถูกต้องจ้ะเป็นแบบนี้นะจ๊ะปิดประตูถูกต้องจ้ะโอเคทำการพาน้องไปใส่ไว้ในกรงมันแบบนี้ถูกต้องต่อไปทำอะไรต่อเอ่ยเติมน้ำ จุงเติมข้าว หนึ่งกล่องต่อหนึ่งเซตเลยครับเนี่ยหมดแล้วคือหายไปเลยเหรอต่อไปก็รอจนกว่าน้องจะกินเสร็จนะครับแล้วก็ต้องทำการหยิบเลเซอร์เพื่อเล่นกับแมวเหรอต่อไปเอาเลเซอร์ pick up ขึ้นมาเป็นแบบนี้เอาเลเซอร์เล่นกับแมว นี่นะ play กับแมว <laughs> ตามเลเซอร์มาซะดีลูกรัก <laughs> ข้าอยู่สูงกว่า <laughs> อย่าหมายลองวิ่งไปฉันน่ะไม่ได้ไม่ได้รักแกขนาดนั้นแกไม่ได้น่ารักเท่ามีตังค์วิ่งจนกว่าพุงแกจะยุบวนไปแกไม่มีทางตามทันแน่นอนพอแกไปถึงปุ๊บ เลเซอร์ก็หายไปพอแกมาฮึบเลเซอร์ก็หายไปเห็นแล้วมันอยากแกล้งนะครับเวลาเห็นแมวโอเคทำการคาเมล่าสั่งซื้อเรียบร้อย make order จัดไปนะครับเผื่อกด cancel อุ้ยเสียง cancel น่ารักใช่ไหม โอเคคิตตี้ อย่ามานอนขดลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนคิตตี้หันมามองหันมามองคุณหน่อย หันหันมาถูกต้อง เชียร์ เฮ้ยหาวพอดีเลย เฮ้ย หาวนี่แน่สว่างเล็กน้อยแต่ก็พอได้น่ารักดีน่ารักดีใช้ได้แหละใช้ได้แหละอ่าโอเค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 ต่อไปสแกนเข้าคอมเรียบร้อยเราไปที่รูปสัตว์เลี้ยงของเรานะครับคือคิตตี้น้องสุขภาพแข็งแรงดีมากๆถูกต้องน้องคิตตี้สุขภาพดีว่ากันไปตามนั้นใครก็ตามที่อยากเลี้ยงสัตว์แล้วก็ มารับน้องไปได้เลยมีคนติดต่อเมลมาแล้วชื่อว่าจูดี้รัตอ๋อคนนี้เป็น cat person นะครับโอเคแล้วก็ answer ไปว่าขอบคุณที่สนใจแล้วก็รอจนกว่าเขาจะมา โอเค เลี้ยงน้องแมวก็จะคนละแบบกันนะครับน้องแมวถ่ายโคตรยากเลยแต่น้องไม่ต้องอาบน้ำใช่ครับเลี้ยงแมวแต่พอเป็นแมวปุ๊บ detail ก็ดีนะครับเพราะว่าแมวต้องใส่กรงไว้นะครับเพราะน้องเขาดีดแรงมากไม่เหมือนหมานะครับโอเคแล้วก็พาน้องไปใส่ตะกร้าตรงนี้ปุ๊บ ถูกต้อง อ่าแล้วก็รอจนกว่ารถจะไปพาน้องกูไปเชือดทำลูกชิ้นแน่เลย สุดท้ายน้องก็ไป <laughs> position เดียวกันกับไอหมาตัวเมื่อกี้เลยขอบคุณที่เล่นเกมของเรานะครับทั้งหมาทั้งแมวครบถ้วนเล่นกับหมาเล่นกับแมวครบแล้วตัวเกมโอเคนะครับถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับเนี่ยรอตัวเวอร์ชั่นต่อไปนะครับว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับมีสิทธิ์จะได้เล่นไหมก็อาจจะหยิบมาลองนะครับแต่ว่าเล่นยาวไหมยังไม่แน่ใจนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบกันและกดไลค์กันเยอะๆและคอมเมนต์บอกกันสักหน่อยก็คงจะดีนะครับผมและนี่คือ Animal Shelter Simulator นะครับก็เป็นหนึ่งในเกม Simulator ที่ถือว่าไม่ได้แย่นะครับทำออกมาสร้างสรรค์ครับแล้วก็ถือว่าใส่ใจรายละเอียดนะครับใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไม่ไรอยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบายเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า